ສະบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ จังใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ FC ที่ทางฝั่งไทยนำเด้อเนาะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้เนาะบ่าวลุยมีเรื่องราวของคุณลุงจากฝั่งไทยเนาะบ่าวลุยขออนุญาตเอิ้นอาจารย์โจเลวัฒน์กลิ่นเกษมเนาะซึ่งว่าท่านเองเป็นคนไทยเนาะแล้วก็เป็นคนที่ มีความรู้มีแนวคิดมีมุมมองในการนำเสนอหลายๆเรื่องราวที่ เกิดขึ้นบ่ว่าจะเป็นอยู่ในประเทศไทยเองและก็หลายๆประเทศอยู่ในอ้อมข้างเฮานี่เนาะโดยเฉพาะแม่นอยู่ในบรรดาประเทศอาเซียนทุกคนเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนาะบ่าวลุยจะให้พ่อแม่พี่น้องไปรับฟัง ความคิดมุมมองของคุณลุงเนาะที่เพิ่นได้เว้าถึงประเทศกัมพูชาทุกคนที่จะปฏิบัติต่อประเทศไทยเนาะโดยเฉพาะก็มีการขู่ว่าจะปฏิบัติ6ข้อหรือว่า6มาตรการต่อกับประเทศไทยเนาะแล้วก็ คุณลุงท่านนี้เพิ่นก็ได้มาเว้าถึงเรื่องราวบ่ว่าจะเป็นแรงงานกัมพูชาในประเทศไทยรวมทางการปิดด่านบ่หรือว่าการส่งสินค้าระหว่างกันของสองประเทศเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปรับฟังมุมมองของคุณลุงท่านนี้เนาะที่เพิ่นได้ มาเว้ามาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้รับฟังเนาะแล้วก็บ่าวลุยก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารของประเทศกัมพูชาและก็ไทยซึ่งว่าเป็นกระแสในปัจจุบันนี้เนาะที่บ่าวลุยได้นำเอาเรื่องราวนี้มานำเสนอมาแชร์ก็เพื่อให้พี่น้องได้รับฟังเป็นแนวทางเป็นบทเรียนเป็นความรู้ทุกคนแนวใดดีแนวใดที่มันถูกต้องเฮาก็นำมาปฏิบัติหรือว่าเสริมขยายต่อไปเนาะแนวใดที่ เห็นว่ามันบ่ดีบ่สอดคล้องเฮาก็นำมาเป็นความรู้มาเป็นบทเรียนเพื่อจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นในตอนหน้าหั่นแหละเนาะแล้วก็บ่าวลุยก็ต้องขออนุญาตแล้วก็ต้องขอขอบใจเด้อที่ได้นำเอาเรื่องราวของคุณลุงหรือว่าอาจารย์โจเลวัฒน์กินเกษตรเนาะมานำเสนอมาแชร์ต่อให้พ่อพี่น้องได้รับฟังอยู่ในคลิปดูนี้เนาะเดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะว่าจะเป็นอะไรแล้วเราจังมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะ
ท่านฮุนเซน กับนายกกัมพูชาออกมาจะประกาศปิดด่าน ตัดเน็ต นะครับปิดด่านตัดเน็ต แล้วก็รณรงค์ ประชาชนชาวกัมพูชาไม่ให้ซื้อสินค้าไทย ไม่ให้ชาวเขมรมาขายสินค้าให้ไทยจะขนคนเจ็บคนป่วย กลับไปรักษาในกัมพูชา แล้วก็จะขนแรงงาน เขมรที่มาทำงานในไทยกลับไปประเทศเขา <coughs> เรามาอ่านเกมตรงนี้ดีกว่านะครับ เรามาอ่านเกมตรงนี้ดีกว่า สิ่งที่ ฮุนเซนพูด หรือลูกชายเขาพูด นั่นคือสิ่งที่เขากลัว นั่นคือสิ่งที่เขากลัวจะเกิดขึ้น ตอนนี้สถานการณ์ถ้ามองนะ เวลาถ้าเกิดจะต้องมีการต่อสู้กันมีการปะทะกันต้องมองว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายศัตรู นะครับ อย่าไปคิดว่าเราฝ่ายไทย ต้องคิดว่าเราเป็นฝ่ายเขมรจะทำยังไง แม่ทัพภาคสองส่งรอง แม่ทัพภาคสองพลตรีณัฐไปคุย นะครับพลตรีณัฐ ท่านมีความเฉียบขาดไปคุยว่าถ้าไม่ถอย ก็ต้องปะทะกัน ผมยอมไม่ได้ พอไปคุย พอรู้ว่าเราเอาจริงนี่หว่า เขาก็ยอมถอย นะครับเพราะมันไม่กล้าปะทะกับเราแล้วครับ ยอมถอยครั้งแรกก็ตามมาแย่ เรียกกระแสนิยม ให้ตัวเองกับลูกชาย แต่พอรู้ว่าทหารไทยเอาจริงเขาก็มีการข่าวในประเทศไทยครับ การข่าวในประเทศไทยเขาก็เยอะ พอรู้ว่าเฮ้ยกองทัพ เอาจริงเว้ย นะครับ เขาถอย แต่เสียฟอร์ม คนเขมรก็ด่าฮุนเซนดิ อะไรว่าแม่น ทัวร์ลงฮุนเซน นะครับทัวร์ลงฮุนเซนกับลูกชาย พอทัวร์ลง มันเสียหน้าครับ พอเสียหน้าก็ เราก็รักษามารยาทนะครับใช้คำว่าปรับกำลัง นะครับปรับกำลังปรับกำลัง ปรับกำลังก็คือมึงถอยนั่นแหละนะครับเฮ้ยถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้นะผมฟาดคุณนะ ผมยอมไม่ได้นะทหารเขาไม่ยอมอ่ะแม่งก็ต้องถอยไปแต่ถอยไปเขากลัวเสียฟอร์มครับคนเขมรก็ด่าเขาครับ คนเขมรก็ด่าเขานะครับ และพวกเราก็มาออกมาตรการกัน มาคุยกันมาพูดกันนะครับ เขาก็รับฟังข่าวสารตรงนี้ว่าเดี๋ยวปิดด่านนะเว้ย เดี๋ยวตัดเน็ตนะตัดน้ำตัดไฟนะ เดี๋ยว ส่งแรงงานกลับนะไม่ให้คุณมารักษาพยาบาลที่นี่นะนี่คือข้อเรียกร้องที่ เรายื่นไปก่อน ไม่ใช่รัฐบาลยื่นไม่ใช่ฝ่ายทหารยื่นพวกชาวบ้านอย่างเรานี่แหละครับ ช่วยกันพูด ไปก่อน นะครับ และเขารู้ว่าไอ้มาตรการเหล่านี้มันจะต้องเกิดขึ้นจริงๆ เขาก็ชิงความได้เปรียบ อย่าลืมว่า ฮุนเซนนี่เขาเป็น นักรบผ่านการต่อสู้มาค่อนชีวิตเขานะครับ เขาเก่งในการทำสงคราม กองโจร เก่งในการรบ ประสบการณ์ เขามีสูง เขาก็ชิงความได้เปรียบ โดยประกาศออกมาก่อน เพื่ออะไรเพื่อรักษาหน้าตัวเอง ถ้าเกิดไทยปิดน้ำตัดเน็ตตัดน้ำตัดไฟ ปิดด่านจริงประชาชนชาวเขมรก็จะไปด่านายกฮุนเซนอีกนะครับ ว่าเนี่ยเดือดร้อนเพราะคุณเนี่ย นะครับเดือดร้อนเพราะคุณเชีย เอาทหารไปแย่เขาก็อยู่กันดีๆอยู่แล้วนะครับ คนไทยกับเขมรมันก็อยู่กันดีอยู่แล้วทำมาค้าขายกัน อยู่เฉยๆมาหาเรื่องซะอย่างนั้นแหละครับ มันยุ่งเพราะฮุนเซนครับ ยุ่งเพราะฮุนเซนครับ แล้วฮุนเซนคิดเหรอ คุณประกาศเลยครับ ถ้าคุณแน่จริงนะคุณประกาศเลย มาตรการ6ข้อที่คนเรียกร้องมาเนี่ย คุณประกาศเลยครับ รัฐบาลไทยกับคนไทยไม่ต้องการครับ ไม่ต้องการคนกัมพูชามารักษาพยาบาลโรงพยาบาลชายแดนหรอก แน่นไปหมด คนไทยจะไปรักษามั่งก็คนกัมพูชามาพวกเราก็ไม่ได้ว่าอะไร บางคนเจ็บนอนติดเตียงนะครับ ท่านมารับกลับไปเลยท่านฮุนเซนมารับกลับไปเลยครับ ไปรับกลับไปเลย แล้วท่านก็บอกว่าท่านจะไม่มาใช้โรงพยาบาลไทย ไอ้หาก คุณมาโรงพยาบาล แพงๆเหรือบำรุงราษฎร์เปาโล อะไรเหรอ คุณมาโรงพยาบาลรัฐบาลไทย เราก็ช่วยรักษามนุษยธรรมเปลืองงบประมาณด้วย ดีครับ คนเขมรไม่ต้องมารักษาพยาบาลในเขตประเทศไทยดีกับประเทศไทยครับ คนไทยไม่ได้เดือดร้อน แล้วที่คุณบอกว่าไม่ให้กัมพูชาขายสินค้า ประเทศไทยไม่มีสินค้าอะไรของคุณที่เราต้องการเลยนะ มีแต่เราห้าม มีแต่เราห้ามไม่ให้นำสินค้าพืชผลทางการเกษตรของกัมพูชาเข้ามาเพราะประเทศไทยเนี่ยมันมีการประกันราคาข้าว ราคามันสำปะหลังราคาน้ำตาลอะไรมันสูงกว่าประเทศเขมร แม่งก็ลักลอบกันเข้ามา โดยผ่านการ ขยิบหูขยิบตาของเจ้าหน้าที่ ก็ทำให้สินค้าราคาพืชผลการเกษตรของประเทศไทยตกต่ำดีครับคุณประกาศมาทำให้ได้เลยครับ ฮุนเซนทำให้ได้ นะ คนจะเก็บขายเห็ดเผาะมั่งหน่อไม้มั่งมาขายให้คนไทยก็ไม่ต้องซื้อกันครับ เป็นมิตรกันดีๆอยู่แล้วแล้วท่านมากวนตีนส่งทหารมาแย่มาขุดสนามเพาะมาอย่างนี้ทำไม ถ้ากลับคุยกันดีๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านหาเรื่องเองนะ ท่านหาเรื่องเองนะครับ ท่านคิดว่าท่านจะคุยกับรัฐบาลไทยรู้เรื่อง เอาเรื่องไปขึ้นศาลโลกเหรอท่านคิดว่าประชาชนคนไทยจะยอมเหรอ ในเมื่อไทยเนี่ยไม่ได้เป็นภาคีเครือข่ายศาลโลกมันจะไปขึ้นศาลโลกได้ยังไงเอา นะครับ ไปขึ้นศาลโลกไม่ได้ และที่ท่านบอกอีกเรื่องหนึ่งนะ แรงงานเขมรเป็นล้านคนในประเทศไทยท่านบอกจะรับกลับไปอยู่ประเทศท่านเนี่ยเอาไปเลยครับ เอาไปเลยครับ พี่น้องชาวเขมรที่มาทำงานแรงงาน คนไทยมีใจเมตตาปราณี โอบเอื้ออารีนะ พวกเราไม่ได้เกลียด พี่น้องประชาชนคนเขมรเลยนะ แต่ฮุนเซนแม่งจะเรียกพวกคุณกลับไง พวกคุณเป็นล้านคนจะต้องกลับอ่ะ และคุณก็รู้อยู่ว่าอยู่เขมรจะไปทำมาหาแดกอะไรได้ พวกเราถึงต้องกระเสือกกระสนมาทำงานประเทศไทย กว่าจะเข้าเนี่ยแทบตาย กว่าจะหางานได้ก็แทบตาย แต่ผมเชื่อว่า ระดับฮุนเซนเนี่ยเขาต้องทำให้ได้ไม่นั้นแม่งเสียฟอร์ม คนแก่นะอีโก้สูง นะครับ เรื่องเสียฟอร์มนี่ยอมไม่ได้ ท่านทำ6 ข้อเลยนะที่ท่านร้องนะปฏิบัติเลยครับท่านปฏิบัติเลย และโล่งใจคนไทยครับ โล่งใจคนไทย ฮุนเซนไม่เดือดร้อนเพราะบ้านใหญ่แม่งยิ่งกว่ามหาราชวัง กินดีอยู่ดีกินมื้อเท่าไหร่ไม่รู้กินมื้อหมดเป็นแสนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แสนบาทนะไม่ใช่แสนกีบนะ แต่คนของท่านประชาชนของท่านเนี่ยมันจะอดตายอยู่แล้ว ตัดไฟเนี่ย ประชาชนชาวกัมพูชาไม่ค่อยเดือดร้อนนะเพราะเขาไม่มีไฟใช้อยู่แล้วปกติก็ไม่มีไฟใช้อยู่แล้ว คนเดือดร้อนก็ไอ้พวกนักธุรกิจชายแดนพวกบ่อนคาสิโน ตอนนี้เราไม่ได้ปิดตายนะด่านนะด่านไทยนี่ไม่ได้ปิดตายนะเปิดให้เข้าเป็นเวลาออกเป็นเวลาแต่สิ่งที่เขาทำไม่ได้คือบ่อนคาสิโนแม่งเจ๊งครับ อันนี้เป็นรายได้ที่เข้าฮุนเซนโดยตรง แต่ละวันแต่ละวันอย่างเงี้ยรายได้เนี่ยนะครับ เข้าคุณโดยตรงฮุนเซนโกรธตรงนี้ครับ โกรธ นะครับโกรธ คุณประกาศมาแล้วเนี่ย ต้องรักษาคำพูดนะ6 ข้อทำให้ได้ครับ ทหารเราก็ไม่เป็นไรพี่น้องทหารขอบคุณท่านผู้บัญชาการทหารบก แม่ทัพภาค 2น้องๆที่อยู่แนวชายแดนเราตรึงกำลังเราอยู่ตรงนี้ครับ นะครับมันไม่กล้าลั่นไม่กล้าลั่นกระสุนมาใส่เราผมวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับ แต่เราก็เตรียมพร้อม ถ้าลั่นมาสวนให้จุก กองทัพอากาศเตรียมให้พร้อม ตอนนี้เราไม่ได้รบกับทหาร เขมรไม่ได้รบกับประชาชนเขมรนะ รบกับฮุนเซนกับลูกชายฮุนเซน2 คน โน่นตัวสั่งการอยู่ตรงโน้น นะครับ ไม่ได้รบกับเตียบันนะครับ ท่านเตียบันดีกว่าคนไทยดีกว่าประเทศไทย ผมจะเรียนท่านนะเดี๋ยวจะเหมือนประธานาธิบดีแถวฟิลิปปินส์นะ จะร่ำรวยเป็น หมื่นล้านแสนล้านมันจะไม่มีประเทศอยู่นะ แล้วจะไปโดนยึดทรัพย์นะ ดีๆกันอยู่แล้ว รัฐบาลก็พยายามนะครับรัฐบาลพยายามพูดคุย คุยกับคนแก่เนี่ยคุยยาก นะครับ อีโก้สูงทิฏฐิมานะสูง นะครับ ทิฏฐิมานะสูง ไม่เข้าท่าเลย นะครับผมว่าไม่เข้าท่าเลยคุณเซนทำไม่เข้าท่าเลย ผมจะเรียนท่าน อย่างหนึ่งนะ สิ่งที่เขากลัวที่สุดเขาจะขู่เรา เขากลัวเราติดด่าน เขากลัวเราส่ง คนเจ็บคนป่วยกลับ กลัวเราส่งแรงงานกลับเอาขอทานไปด้วยนะประชาชนแรงงานกัมพูชาเป็นล้านคนเนี่ย ขอทานประมาณ5,000 คนเอากลับไป นะครับเอากลับไปด้วย สิ่งที่เขากลัวทั้งนั้นครับที่เขาขู่มานี่ไม่ได้ผลแล้วครับมีแต่จะเรียกตีนกลับไปหาท่านเท่านั้นแหละ นะครับ รัฐบาลไทยก็ไม่ต้องไปตกใจครับ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องตกใจอะไรเพราะท่านไม่ได้ไป ทำ เขาเรียกร้องมาเอง นะครับเขาเรียกร้องมาเองฮุนเซนมันเรียกร้องมาเองนะครับฮุนเซนมันเรียกร้องมาเอง นะ โอ้ยจริงๆ ผมว่าสิ่งที่ฮุนเซนน่าจะทำนะคือเอาทรัพย์สินของฮุนเซนที่มีอยู่นะ เอามาซื้อข้าวเลี้ยงทหารที่อยู่แนวชายแดนเถอะ แล้วเอามาแจกประชาชนคนเขมรเถอะที่เขายังยากจน นะครับ ไม่เป็นไรเรื่องประเทศคุณคุณก็ว่าของคุณไปนะครับมาเนี่ยนะครับ แต่คนไทยคุณอย่ามาขู่นะ อย่ามาขู่นะไอ้เหี้ยเดี๋ยวจัดให้ นะครับเดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวจัดให้6 ข้อนะจัดให้เลยครับ จะได้โล่งใจสักที ต่อไปญาติพี่น้องประชาชนคนไทยจะไปโรงพยาบาลแถวแนวชายแดนก็โล่งและคนก็ไม่ค่อยมีและเหลือแต่คนไทย นะครับเหลือแต่คนไทย เวลารัฐบาลจะประกันราคาพืชผลข้าวเกวียนเท่านั้นมันสำปะหลังกิโลเท่านี้น้ำตาลกิโลเท่านั้น มึงอย่าแอบเอาสินค้ามึงมาขายนะเนื้อสัตว์ คนของคุณก็จะยากจนลงยากจนลงและจะรวมกันเกลียดคุณแต่เขายังไม่รวมตัวประท้วงเพราะว่าคุณมีทหารอยู่ในกำมือไง ไม่รู้คนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไอ้เหี้ยตั้งกองกำลังอารักขาตัวเอง ไม่รู้กี่หมื่นคน ประเทศไทยเนี่ย มีแค่หน่วยรักษาความปลอดภัยไม่กี่คนนะ ไม่เห็นใครเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยแล้วจะต้องตั้งกองกำลัง ทหาร มารักขาตำแหน่ง ตัวเองเลยประเทศไทยนี่ไปไหนก็มีแค่ไม่กี่คนมีรปภ.ตามกรอบไม่กี่คน <laughs> นะครับ แก่แล้วเราเดี๋ยวก็ตายแล้ว ท่านฮุนเซน เดี๋ยวเราก็ตายแล้ว รุ่นเราแล้ว ท่านแก่กว่าผมไม่กี่ปีอะนะครับ เดี๋ยวก็ตายแล้ว อย่าไปทำให้ชาวบ้านมันเดือดร้อนเลย มันจะสาปแช่งเอานะครับ อำนาจมันมีไม่นานหรอกนะครับ ท่านทำให้ประชาชนท่านเดือดร้อนเองนะครับ ไม่ต้องขู่ครับ ไอ้เหี้ย อย่ามาขู่กัน เอาเลย พรุ่งนี้มึงประกาศเลย ประกาศมาตรการนั้นเลย
ເອົາ ເປັນຈັ່ງໃດເດເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ຮັບຟັງເລື່ອງລາວຂອງຄຸນລຸງຈາກຝັ່ງໄທເນາະ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ມີຄວາມຄິດເຫັນ ຫຼືວ່າມຸມມອງຂອງເພິ່ນຕໍ່ກັບປະເທດກຳປູເຈຍ ໂดยສະເພາະແມ່ນผู้นำຂອງກຳປູເຈຍຫັ້ນແຫຼະເນາະ ที่ว่าปฏิบัติต่อกับประเทศไทย โดยเพิ่นกะได้เว้าไปหลายๆเรื่องราวเนาะ ที่ว่าเป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะ ดังที่คุณลุงเพิ่นได้แสดงมุมมองออกมาหั้นแหละเนาะทุกคน โดยเฉพาะแม่นการจะนำเอาแรงงานของคนกัมพูชาในประเทศไทยกลับประเทศเนาะ แล้วก็รวมทั้งการงดส่งสินค้าวัตถุดิบ หรือว่าสินค้าอื่นๆเข้าในประเทศไทย รวมทั้งการเข้ามาบริการ โดยเฉพาะแม่นการรักษาคนเจ็บก็ห้ามส่งเข้ามารักษาอยู่ในประเทศไทย แล้วก็คุณลุงเพิ่นก็ได้เว้าถึงหกข้อมาตรการที่ประเทศเขมรจะปฏิบัติต่อประเทศไทยเนาะ โดยคุณลุงก็ว่าบ่ต้องกังวล ให้เพิ่นปฏิบัติโลดเนาะ แล้วก็ประเทศไทยก็บ่ได้กังวลอีหยังทุกคน ดังที่เฮาได้รับฟังคุณลุงเพิ่นว่าไปหั้นแหละเนาะ นั่นก็เป็นมุมมองความคิดของเพิ่นที่เพิ่นได้แชร์ให้เฮาได้รับฟัง และบ่าวลุยก็ได้ความรู้ได้บทเรียนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในสิ่งที่คุณลุงเพิ่นเว้าเนาะ มันก็เป็นมุมมองอันหนึ่งเฮ็ดให้เฮาเข้าใจไปในวงกว้างเนาะทุกคน คนเฮามันก็คิดที่ว่าแตกต่างกัน บางเทื่อเฮาคิดบ่ถึงในสิ่งที่เพิ่นว่า แล้วก็สิ่งที่เพิ่นเว้าบางทีก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีก็เป็นได้เนาะทุกคน แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเดมีความคิดเห็นแนวใดต่อเรื่องราวดังกล่าวนี้เนาะ สามารถคอมเมนต์มาให้บ่าวลุยรับรู้ได้อยู่ในใต้คลิปวิดีโอนี้เด้อเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ บ่าวลุยก็จะขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย